สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซี FC สุขสุขคนเด้อเมื่อนี้พี่น้องหลังจากบ่าน้อยกลับมาแต่ไปอุบลนะพี่น้องไปอุบลกับเอ,อื้อยหลังจากมาแล้วขาสรุปวดเสียใจเนาะค่าดเสียใจพอมี FC เอฟซีเพิ่นคอมเมนต์ว่าอยากให้บอกว่าบา่าน้อยหันก่อนจะเดินทางขาฮันเบิดค่ขายังแน่นะตรงนี้มี<ป>มมี่ยังแน่เขาจะถาม,ม,มันเนาะ S <S พี่น้องบ้านน้อยไปเห็นโมเมนต์เฉยแบบว่าไปหลายวันเนาะไปส<ป>ามวันพี่น้องขอขามไปสามวันก็คือต้องมี้ฮะพาสปอร์ตพาสปอร์ตกับใบซามโนคั่วนี่แหละที่บ้านน้อยไปเนาะไปกะข้าเจ้ากะถามหาที่แรกเขาต้องทาเขาอยู่แลาวนี่เขาต้องเห็ดใบยังยืนที่อยู่ใบน่ำน้องพี่น้องทาสีขามไป เด่นอุบลหรือว่าขามไปเด่นตลาดช่องเมกนี่จ้ะต้องเห็ดใบยังยืนจากพ่อบ้านก่อนยังไปได้อพอบาดเขาจะสิถามหาใบยังยืนเนาะแด้ก็กลับปุ่มสมโนโคั่วพอ่อแม่พี่น้องเลยไปเรียกว่าบัตรประจำโตก็ได้บัตรประจำโตบัตรบัตรประชาชนก็ได้พี่นอ้อ,องเลยบ่น้อยไปหันอ่าเสียค่าอยังเนี้ยเนาะก็คือเสียค่าค่าเ็ดบัตรผ่านแดนนะเ็ดบัตรผ่านแดนนี่แม่น เห็ดบัตซามัน hmm. น่ะนะเห็ดบัตซามันเห็ดบาตซามันเนี่ยมันเสียอยู่พังล่าพันหนึ่งแล้วก็ค่าจำอีกะสองลอยเนาะเป็นพันสองพังพังล่าห่อนี่แล้วก็ขามไปหอดพังไทยอีกกะต้องไปจำน้ำตำรวจไทยเองน้ำตำรวจไทยเห็นก็เสียคนละสองลอยคนละสองลอยก็เป็นสี่ร้อยบาทเนาะก็ไปไหลไปนี่ไปไหลไปนี่ไปหอดเต้อุบลนั่นแหละเพราะว่าเพิ่นกะ ใส่ที่อู่เข้าว่าให้เข้าไปหอดแต่หันนะบนแต่ว่าเจ้าบ่มีรถไปช่วงนั้นแบบว่ามันมันเบิดเถียวอะฉันเนาะแมนเราน้อยไปหันกับอะไรไปเมารถที่แรกหันไปทามรถตู่เละรถตู้เข้าเจ้าออกออกไปแล้วเนาะเถีวบ่ายโมงหันนะแต่ว่าเข้าจ้อยอีกย่งแต่เถวซีโม้งซีโม้งแมนจต่วัด่วนแน่วะฉันเนาะอย่านโมทันธนาคารนะนะอย่านเขาเจ้าปิดก็เลยอ้พิ่นก็ว่า ไปโดนไอ้ยนี่นะเดี๋ยวอายสิพาไปเพราะว่าก็แล้วก็หูจักบาน้อยเนี่นะอเอะ้ออัออออนั่นกับไอเรายอยู่หะนะอยู่ฟังท่านเหรอแกว่าาน้ำอาสาพาไปแล้วก็ขิดนําพันหาพี่น้องเลยเพิ่งไปถึงกลับไปกลับพันหาเนาะแม่มไปส่งแล้วก็ไปถ่ายสามเหลี่ยวก็จน ตีหนึ่งจังเลยเอ้ยถุบเนืองถุบเนืองถุบเนืองจังเลยกลับมาพี่น้องไอเป็นกระถายอยู่โดดอ,อะไรนะกับคอมใจไอไอ้ลุยเนาะที่ไปส่งมเมื่อนี้อ่จากฟังไท<ห>่เนาะแมนแมนเป็นกันเป็นกันเองพี่น้องเป็นก็คิดว่าแพงกันนะเห็น FC, เอฟซีเพิ่งคอมเมนต์อยู่ฮะเออนะครับปกติแมนทั้งมารับอยู่บ้านพักเนี่ยแล้วพาไปส่งอยู่บ้านพักนะ ก็เลยร่วมๆแล้วว่าน้อยไปอันนั้นไปไทยเบิร์ดไล่เติบอยู่เลยพี่น้องเลยข่ารถพันหาข่าอันนี้ร่วมๆรถนะร่วมแล้วเนาะประมาณหาพันประมาณหาพันทั้งสื่อคลองเนี่ยอะไรสองคนนะพี่น้องสองคนเราแมนผู้เดียวพี่น้องแมนนี่นอประหยัดเนี่ยแล้วจังไรหาพันนะแมน ห้าก็ไปย่างห่างเด็กก็ไปกินเสียไปกินเอ็มเคเห็นเด็ก KFC เหมือนป่ะโมแอนเอ็มเคเหรอขอห่านเอ็มเคโบ้มันมีกับยางมันย่างวัวถั่วจักมันอยู่บงไรห่างมันใหญ่ๆพี่น้องเลยห่างอุบลเนาะยางจนโบสุดพี่น้องเลยความใหญ่จักบ่อนใดอยู่บ่อนใดเนาะบ่อนใดกับมาได้นี่ โอ้เส oh, no. um> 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 ื้อจากฟังไทยวันนี้เสื้อจากฟังไทยมาหน่อยสื่อแล้วก็เกลบนี่ดิโอราคาเท่าไรเหรอตัวนี้เกลบคล้องแผลเด้นนี่เจ็ดลอยโอ้เกลบราคาเจ็ดลอยบาทมันแมันเสื้อปลาใบงามไปเบียกไปงานงามออกไปหนองน้อพี่หนองอ็ไรเสื้อเสื้อเกลบกับเสื้อนี่ตัวนี้แม่สองลอยสองลอยสองลอยเก้าสิบคนเดินหายสองลอยแปดสิบโอ้เด็กๆเกลบเสียค่ะเกลบมันก็เบิดเกลบเป็นพันแหละก็แม่นแหละ บาน้อยเองหันเบิดประมาณสามพันปลายนี่แหละพอดีเงินอ้าอ้าหักบาน้อยพังทายเป็นผากมาให้เนาะสามพันบาทพี่น้อง้องขอบคุณอ้าักได้ๆเพื่อนบอกบอกซื้อเนาะขอบคุณได้ๆที่ฝากเงินมาให้น้องเด้อพอดีถามว่ามีเงินอ่ากะจักจีจะได้วงว่าสิได้ไปได้มือนั่นฮะ ไปสุดปกับเอื่อยกับเบิดไล่เต๋อพี่น้องเลยไปหันเฮากับไปเฮาโบจักไปแน่นะไปกับเอื่อยเห็นชื่อไปต่างประเทศพี่น้องว่าซะมันก็ต้องใสเงินค่าใช้จ่ายหลายอย่างเนาะกับไปธุระเนาะพี่น้องเนาะไปไปวัอนี้เดียวจะไปใช้ทุกวันสิบาพรพี่น้องมาเก็บบาทบัตรกระโปงเนาะกระโปง กี like me, ่กี่กี่กี่สุดท้ายเลยสบายดีเด้อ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 พ่อพี่น้องมันเดิมสิแก่แล้วเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมามามาเอาแจกบรายเลอเอาแบ่งกันตัดไปแบ่งกันพี่น้องได้สิเก็บอันปันให้พี่ให้น้องเนาะพี่น้องเลยน้อยตัดเอากระโหนดมันแก่ไปเลย ดินอยู hmm. ่บ mm ้านต่างๆอยู hmm. mm ่บ hmm. mm ้านนี hmm. mm ้แม่เนี่พี่น้องเลยปลูกยังก็ได้กินมาสะครับบ่อไอ้บ่อแม่นโลมันดินมันงะอันนี้มันคือบ้านมารอนใช่มันบ้านมารอนเป็นหมานขกหมันยังดินมันงะคือดินได้ไหมมันเอฟซีพังไทยได้ฝากมาขอบคุณหลายๆเด้อเอฟซีพังไทยจ้ะคุณฝากมาเป็นไรขฝากมา เ้ามแ่ไหนไงเนาะเอาด้วยบนในน้นมันแกลดเลยเออโอเป้าที่โาสบายดีพี่น้องเฮ้ยังติปอกงพี่น้องเบิงบอันนี่อ่นานปูกยังกะเลยกินเทีมใจชื่อมันกะเกิดหวานหวานได้ผพี่น้องมะกาโพดนี่หวานแล้วก็แสบเป็นโมโมอีกนะมีแต่ไนเต็มเเลย น้ำีเาเก็บแบ่งไห้แห่ดอนเมื่อกินน้ำอะไรกันคบว้าบอบิอะเพลื่อนขังขาติชาอานนี่สดงาว่าเก็ะู่านโุกเอาไว้ีกนี่แหละพอดีแซะนี่แหละเพราะว่าบริหารกายซีชิหาวันถูกเขาฝากคองมาผูกเขาฝากนนมากเป็นคือข้โพดแบบขโพจางวะ กระโปงตัวข้าขายเหดีอ่มากระปาบหกายีมหาวันเหงกายีหาวันมันสบววานอ๋อกระปเนาะเอาแบบบูอสั่เก็บเต็มกระสอบะเคล์มต็มกะอบอ๋อเบินยี่ตัวนี้มีสีเต็มกระสอบอาสมนี้ก็อบเดตเอาไป้ามันก็ปลูกมืเดียวกัน โอ้ยากได้หงว่าอะไรนี่เอาบอลแนวฟันมาบอลต้นมันนี่โอ้ไปซับแหงว่าเว้ยมากขนาดนั้นมีเครื่องอันนั้นเนาะอันนี้เครื่องเครื่องชี้ข่าวกระเฮ็ดได้นี่เครื่องชี้ข่าวอยู่เฉยเนาะมากหน่อยมันสีมีบัวบัวบ่ได้เก็บยังหน่อยเป็นเนาะอันนี้มันแก่เลยเนี่ยมันแก่เอ้าข้าเห็นเลยแก่ไม่เหม็นสบายแก่หน่อยพวกนี้คือบ่เอาโอ้ป่านทีนีิแก่ เอาเวิรดแด้เนอะแกเอาเวิดแด้มอยก็ได้แก yes> uh> ้บ้าง่ยนะมอยมันยังข้าวนิว่าเอามันแก่แล้วไดุ้กไเอาได้ตุงปอกเปลือกโอเคกเอาแต่ตุวมันนี่นีอพอดีกินเมนที่หัวโอพอดีกินแะเมามันได้หน่อยหนยมสิเต็มกระสอบเลยเต็มถามันเามอย ตาเดิน้อยมันดนหัวมอยมันดำมไม่ได้มนไม่ไหมักม้ดมันกูาตมกอบแ่ันทเลยต้องเก็บเบิร์ตอันแงเ็ดนั่เก็บเก็บดล้วมังเสียกอเ็ห่อกาบบีเ็ห่อกาบพี่น้องแซ่บๆปลามเต็มอปลากบ้อวน่ไน้อ ลาเป็นไลเนาะใส่หมเออเขาแก็บบดไปด้วะแกบดเออมเนาะดูมันเต็มเบยแม่สีแนากินปลามาที่ชาดมาหญ่าฮเบิ่งมาตีปามเทอาได้ะตีให้พี่น้องเบิ่งนะตีตีเาเอาตีแต่ก็ว่าตีกับวิญญตีกัน โ้หนยมึงตสิไดามันวกูบอกแล้วนะะน้มันบด้่มันปเออมันก็มีตัวสมูทตัวสมู่ะเมือนทิไใส่ปู้ใส่อยังเคอปวดปยเนกิมไป้่งอปีลมากป้ากสอบไม่หน่อยอเต็มไม่น้ีก็น้องมันเต็มใต่บลป้าตัวนี้จนแก่เนี่ยเอาเต็มนะว่าอ่นเต็มเต็มกระสอบเลยนะ แก่ลยพี่น้อยเห็ดร้านก็ได้แม่แก่นี่เห็ดอันนั้นเมือนเฮ้ยอยิมาตัดมือ้วไปไปดอกหัวเออ่ายคิปตัดนาะสบายดีพี่น้อัตดางเลยพี่น้องเ้ยอีี้วันนะข้าี่แกงม้าใชหมั่ง สุดโดดขึ้นหน้ายังไงเนี่ยนี่ขอยม่หมักแน่นี่บ๊อบบี้ไม่มายืนอยู่เห็นมันงามง่าไปขับไปยืนอยู่เห็มันวิวมันเนาะเออวิวงามีดิต้องเอาเกลือปลาปงหาล้องเอาอันนี้น่ามันยืนโรงปลากินเลนกินละชิมเดี๋ยวว่าฮะชุกแต่วว่าคงจะไปอันนั้นมตุยะเนี่ยงามเป็นงามเนาะขับโคอดขึ้นง่ายอ๋อมึงกัดตรงไีมึงก็ต้องกินอยู่ได้ออกตีออก ไปทางนั้นเก็บไลยบะนี่แบกมุนะฮะลงอาไปเก็อขนาดเก็บมาเรายังเก็บสอบเลยเนาะแต่ด้ว่ามันรักเต๋สอบมันก็ไมใหญ่นะปูวางนกระปูร้อมกันไปเก็บมันด้วยจะวมันก็ายมันบมทันแกเบื่องานไปแกะจะเบื่อเนาะอืเบื่อแกะเบื่อวดีคือว่านี่พอดีกินนี่แม่ลองเบื้งานี่ยบีเบื้องกันยัง่เนี่ล่องไปตัวนี้นี่พอดีนี่ตัวนี้นีก็พอดีเออตัวนี้ก็อีนี่พอดี พอดีกับ้าเองพอดีมันหมางน่อยจะบ้าพอดีป้าตัวนี้เป็นตะแซบนี่สีหวานจุวยจุยนี่แม่ผูกนึ่งที่ผูกนี่ผูกตัวนี้ตอ่อนโพดนี่ตัวนี้ฮะไม่หมาไม่พอะไรนี่ตัวนี้นี่กปจี้ยินคือสิเส็บแม่ดห่อกาบแม่ไหพ่อเลยนะพ่อเนี่ยมันเต็มสอบไปเลบ่ โอ้แม่ลูกคนว่าแม่ลูกได้นีโอ้แม่ลูกเ็ดได้แมเลูกเป็ดนี่เอาไปดอกลูกให้มตน้นโ่้ต็เสียดายอันนี้งัวมันกินไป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 เอาไปแบ่งว่เอาดอกไม่เอาดอกไม้ทางไส้ใด้ ดไยุุมนะโดเอาเอานามาเอาดินบล็อกเอาองดังยูเตาน้ำแตกดังยูุมน้ำเดีวคุณจะไปดังเองยล่มไปจะภาพนี่หล่จบคลิปามผูีนองเลยแงกพเนาะเจ้าชุ่มนันกับปลาไป ก็ไหนเดมพ่บอกไงจะเอาายไปให้เราบอตัวนเมนบ่อะนั่นคือการบ้านคือการบ้านคือการพันผุดใช่ไหมับนผุดกันจะจพี่น้องเอ้บ้านอะไรเอาไงให้พ่อกาบเน่เบิ้งเอาแบ่งให้อาอสเบิ้งอาหารออกออกมาเือทานกันไปเหน่ทีมามาอไรากห้เผ เนี่ยให้กรสอบออกมันดาตกออกมาจะได้ดายกออกมาจะได้ดายเรือขเรือลูกดันเบิ้มาอันมันดายเออมันดาปวดแล้วของ่ดกินจะวหนานสอา่เทอกามนะันแชมซีหามาก็พ่อเลยสองสเอาโคตหนึ่แล้วกัเโคตรมาฝึแหวนเจะ แฟนนยนกินน้ำกูบักจอนจอเฮ้ยพอนอนน่ะ็ไยังแกนก็นอนน่ะไมันหออเดิดนับกะบ๊อบไม่ช่ี่ไม่ไมง่าอันนี้ให้หน่วยู่เม่ออ่ะนาเบเนิ้วไม่เท่าใครกว่าจอนจอนแกน พ่อไหนนะเอาหน่วย้นาซับกันเอกแกนักกับเพื่อนละคนพอเือนมาเอามากน่วยเอามากใกลออกเออจับกระตับกะหน่วยเอานน้อยกได้เอามากทำงานนี่เอาเอามากกเอาลดนาเฮ้ยเอาหมากแล้วอัน้วอาคนี เราซีมาเราไเราไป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  ขาดือกันเลยนะอันนี้แห้เฮ้ยอห็ดเอามันสีอะท้งาวอ้นไก่ออออไปเด้อปีเออหอบเองนะเดี๋ยวนี้ไปแบ่งเดี๋ยวป้าแบ่งให้เพื่อนสตีสะอานี่ยน้องี่น้องประมาณนี้แหละก็ยังยั้อยู่เลขางเบ้งยังงยังงง้ กาแบ่งคนละเล็กละน้อยให้ไปชีเนาะพี่น้องเนาะไปชีบกับเพอกันมือนาเพื่อละกินนี่กับทีอจบิดเพียงนทานใดเด้อนี่บอกให้ชูกกินครับแซ่บๆบ้านวานได้พี่น้องเลยก็โหนาะไปพอกันมือนาบ๊ายบาย